ทำแจ่วมะเขือกินกันครับวันนี้ก็ อันดับแรกก็นี่เลยพริกกระเทียมตำก่อน ต้มมะเขือให้เละๆนะครับเพื่อนๆ เคล็ดลับของการทำแจ่วมะเขือให้อร่อยเนี่ยเราต้องต้มมะเขือให้เละๆเวลาตำเลยตำง่ายๆมันจะได้ละเอียดพอละเอียดแล้วมันจะอร่อย พริกกับกระเทียมนะครับตำให้ละเอียด มะเขือสวนเราเองครับต้มให้เละๆนะฮะ ต้มเปื่อยมากๆเลยเนี่ยเพื่อนๆตำ เอามาตำเลยครับ สูตรผมนี่จะตำให้ละเอียดนะครับ บางที่เขาก็ตำแบบไม่ละเอียดทำเป็นยังเป็นชิ้นมะเขืออยู่ ก็แล้วแต่คนชอบครับของผมนี่เอาละเอียด เวลาตำนะระวังนะครับมันจะกระเด็นเข้าตา ละเอียดได้ดีแล้วฮะเดี๋ยวผมจะปรุงเครื่องเลย แรกก็ น้ำปลาร้าก่อนเลยครับ ช้อนครึ่ง ผงนัว น้ำปลาครับ ง่ายๆครับเดี๋ยวเราก็ชิมเลย ได้ที่แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใส่หมูครับหมูผมจะไปผัดก่อนแล้วก็จะเอาแจ่วมะเขือลงไปนี่เป็นสูตรเฉพาะของผมนะฮะที่นี่ ที่อื่นเขาไม่ได้ใส่หมูกันครับความอร่อยมันจะอยู่ที่หอมเจียว แล้วก็หมูผัดแล้วก็นี่ลงไปผัดหอมอร่อยครับเดี๋ยวคอยชิมนะครับ เสร็จแล้วก็หั่นผักชีใบยาวนะครับเพื่อนๆหอมมากเลยผักชีใบยาว ผักชีใบยาวครับใส่ลงไปเลย รอผัดครับรอไป เคล็ดลับความอร่อยนะครับเพื่อนๆมันจะอยู่ตรงนี้ฮะเราเอากระเทียมมาเจียว เจียวให้หอม พอกระเทียมหอมได้ที่แล้วครับเพื่อนๆเราก็ใส่หมูลงไป ผัดหมู ให้สุก บางคนเขาไม่ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆใครอยากจะลองทำก็ทำได้นะครับผัดเอาหมูมาผัดแล้วมันจะอร่อย พอหมูสุก แล้วเราก็ใส่แจ่วมะเขือลงไปผัด ให้หอม ผัดให้สุก นะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่ต้องนานเพราะว่าหมูมันสุกแล้วมะเขือก็สุกแล้ว พอได้ที่แล้วเราก็ตักออกเลยครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับ แจ่วมะเขือสูตรผมเองนะครับ ใส่หมู เสร็จเรียบร้อยครับ อร่อย เยี่ยมทานด้วยกันครับเพื่อนๆ